วันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระบิดาทหารเรือ ของกรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือ นี่ครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของกรมครับ จัดสร้างเพื่อจะสร้างพระอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่านครับ เดี๋ยวไปชมกันได้เลยครับผม นี่ครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระบิดาทหารเรือ เหรียญรุ่นแรกของกรมการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศทหารเรือนะครับ รูปพระองค์เนี่ยช่างแกะบอกนะฮะ ประมาณอายุ สามสิบนะครับ หน้าของพระองค์ท่าน แล้วก็ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ประกอบด้วยพระคาถานโมพุทธายะนะครับ เหรียญรุ่นนี้วันพุทธาภิเษกผมก็ได้ไปเข้าร่วมพิธีด้วยครับ ผู้ที่ไปเข้าร่วมพิธีวันนั้นจะได้รับแจกเหรียญเนื้อฝาบาทนะครับ แต่ผมใส่กรอบแขนคออยู่ ก็เลยเอาเนื้อทองแดงมารีวิวให้ดูครับ ทำไมถึงต้องรีวิวมาให้ดูครับ เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรรุ่นนี้ ผมว่าดีและสวยพิธีใหญ่นะครับ เจตนาดี ดูด้านหลังครับ สวยมากครับ อักขระเลขยันเต็ม มี serial number ด้านล่างของตาของพระองค์นะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยซูมหน่อยนะครับ มีหมายเลขมงคลนะครับ เหรียญจัดสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ออกจองตอนนั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใครก็คิดว่าคงจองเหลือครับ คงไม่มีใครจองหมด แต่พอเปิดจองได้แป๊บเดียวเหรียญหมดครับ หาเช่ากันจ้าละหวั่นเลยครับ แต่องค์นี้ผมเอามาให้ท่านชมนะครับ เผื่อท่านไปเจอที่ไหน มีโค้ดด้านบน แล้วก็มีแผ่นจานด้วยทองแดงนะครับ ได้หลอมเป็นมวลสารจากสมเด็จสังฆราชนะครับ องค์ปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งรายชื่อพระอาจารย์ที่มาอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ มีเจ้าคุณเที่ยงนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดระฆังนะครับ ปัจจุบันนี้ท่านก็มรณภาพไปแล้วนะครับ แล้วก็หลวงพ่อนัทวัดอ่าวใหญ่ แล้วก็หลวงพ่อศิลป์วัดละหารไร่ แล้วก็หลวงปู่ฮกนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อฟู หลวงพ่อชุบ พ่อท่านเอียด หลวงพ่ออินตอง หลวงปอหลวงปู่แหวน วัดป่าหนองกด แล้วก็หลวงพ่ออุทัยนะครับ วัดห้วยลาด แล้วก็พระครูสุพจน์เจ้าคณะจังหวัดตราด แล้วก็หลวงพ่ออิฐ แล้วก็หลวงพ่อมหาสุรศักดิ์ หลวงพ่อเกาะ หลวงพ่อพิเชษฐ์ หลวงพ่อหน่วย ดูเลยครับ พระอาจารย์ที่มาปลุกเสกแต่ละองค์ไม่ธรรมดาครับ ดีทั้งเมตตา ดีทั้งคงกระพันนะครับ เป็นเหรียญที่สวยครับ เหรียญสวยมาก โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ มีเหรียญใหม่เหรียญดี พระใหม่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ